ปล่อยให้โดน เกือบ ตันเลนข้างไปเดี๋ยว For the ambulance but not for me
สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elastic Shop นะครับ เข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ แอดไลน์ไปได้ ไลน์ at Elastic Shop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่ พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอน เติมอะไรได้บ้าง lol lolpc lol Wild Rift ที เอฟ ที แล้วก็ ที เอฟ ที Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ
คิดไม่ทันว่ะพอบอไฟโดนแบนไปแล้วตัวเคาน์เตอร์เวนในหัวกูแม่งหายไปเลย เจอแต่ตัวระยะแท้เลนบนใช่ บาเลียด้วยมั่นใจจัดทำไมคนมั่นใจจัดถึงเอาบาเลียมานะน้อง ไม่ใช่ว่ามันกลัวตายหรอมันเลยเอาบาเลียมามันมั่นใจจริงแม่งกดโกดแหละไอ้เหี้ยเสียอีกไหนเลย แบบนี้กูอยู่เลนกับมันยังไงไม่มีหอกเถียงละ มันจะโผล่มายิงกูในพุ่มเนี้ย กูตาย กูตายกูตายกูตาย เดินต่อไม่ได้ ไอ้สัสสเปลไม่ครบอะไม่น่าห้าว สวยแค่นั้นแหละ นี่เวนท็อปมันต้องโดนท่านี้เรื่อยๆ โดนไปหนึ่งคอมโบก่อน โดนไปได้ควาย เอาหอกไปแดกถูก แต่พวกเฮียนี่ต้องโดนหนักๆผมลอง opportunity คือได้เยอะสุดแล้วเหรอ หลอกกูปะเนี่ยแต่ผาดมันดีอยู่อะผาดมันมีขวานอะ ผมผมชอบแค่นี้เนี่ยแหละ หรือไม่ก็ ถ้าเอาฮาหน่อยก็ Edge of Night อะ แล้วมันก็ปลด Edge of Night กูไม่ได้กูก็โดดใส่มันรัวๆแบบนั้นเหรอวะ เหี้ย เพื่อมันตัวเดียวมันก็ได้อยู่ปะวะ โอ้ กูเล็งไกลเกินอะ ฆ่ามันดิเพื่อน ว่าแล้วมันต้องกิ้งมาหากูไอ้ควายเดาไม่ยากปะวะ แบ็คนี้ผมอยากได้ opportunity จังเลย ได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่มึงดิ เอ้ยได้เลยเว้ยไหนลองความแรงมันหน่อย ไอบีเอเอโคเช็คกูแน่ ถอยเดี๋ยวเพื่อน ถอยให้โดน เกือบ ไอ้เหี้ยทะลุบาเลียไอ้สัส นี่หอกกูเหรอเนี่ยเมื่อกี้ reaction กูอะ <laughs> แรงจัง ไอเวนนี่ก็น่าจะตายอีกรอบอะเฮ้ยมึงไม่ใช่เวนนี่ มาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย Mayday Mayday มาแรงเกินไปเรียกกำลังพลด่วน <laughs> อันนั้นคือเสียงเวนที่คอหาเพื่อนร่วมทีม เอาเอาเอาไอเวนเลือดครึ่งหลอดแบบนี้อยู่กับกูยังไง เฮ้ยฟ้าไอ้ฟ้า โดนเอาเพนะ สวัสดีครับทุกคน มาไหว้พ่อเหมือนกันเหรอฮะเยอะจัง เล่นรวมญาติดี มังกรปีอีสปอร์ต เฮ้ยตายแบบนี้กูว่ามึงตายน้องกูเมาคืนละ โอ้มันความไปเลยไอ้สัตว์ ไม่เห็นกูแล้วอ๋อมันยอมไอ้สัตว์ แอมปี เฮ้ยมันมีแอนดิเวียซับด้วยวะ แอนดิเวียซิกเลยเหรอ เฮียอะไรอ่ะ เฮ้ยแล้วป่าจะเป็นมอไฟด้วยเหรอเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮียลุงนี้เลิกไปนะ กูเลิกไปนอนกอดแม่ดีกว่าอะไรอะคอมทีมกู อุ้ยทีมกูเวทเยอะไปไหมเนี่ย ชนะยังไงวะ ใครเปิดอ่ะเฮ้ยเคมันมีมีพี่หมีอยู่ก็โอเคมั้ง ผมไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวนี้ยังมีคนเล่นโซน่า เอ พี อยู่ไหมครับไม่นานแล้วครับฟินบอย ผมไม่เจอโซน่าแล้วด้วยซ้ำมาทุกวันเนี้ยในเมื่อมันมีเซราฟีนอยู่แล้วเซราฟีนทุกวันนี้ยังไม่เคยเห็นเลย โซน่านี่เป็นไปไม่ได้ โซน่ามันดีไหมอ่ะผมว่ากากไปแล้วครับ ตกยุคอ่ะ เซิร์ฟก่อนรวมเซิร์ฟเมื่อก่อนมาร์ทแม่งหาสี่สิบนาทีผมพอเลยมาร์ทมึงยังสี่สิบนาทีก่อนรวมเซิร์ฟกู challenger เก้าร้อยแปดร้อยแต้ม หาชั่วโมงครึ่งอ่ะ ใครอยากดูกู stream ทอล์กโชว์ก็ไปดู stream เก่าๆได้ ผมได้ผม stream มาละสามชั่วโมงตอน stream อยู่ซีก็คือ เล่นสามเกมครับสามชั่วโมงสามเกมตัดคลิปไม่ได้คอนเทนต์ไม่มีคนดูก็ไม่ดูด้วยไอ้เหี้ยกูพูดอะไรไม่รู้ไปเรื่อย น่าจะแฟดตีๆไปแม่งให้ตายไปวะใจไม่พอ อายนะจัด คือซับมาเป็นอนิเวียไปหวังให้มันเดินก็ไม่ได้ สวยจัดไอหมีรู้งานอ่ะ มันรู้ว่าไอถอกมันต้องโดนแบบนี้อ่ะไอเชี่ย ไล่แทงตูดเอถอกจนตายได้ด้วยเหรอได้ได้ เห็นเลนล่างมันเป็นไอสองตัวนี้เผาเลยย้ำแต่บทมึงพูดก็ถูก ยังใครจะไปเล่นก็เล่นกับไอสองหาเนี่ยแม่งดูไร้อนาคตสัตว์ แต่คือถ้าเกิดป่าไม่เป็นคือเมื่อกี้มันไม่รู้เลยนะเว้ยไอ้ถอกมันต้องโดนท่าเนี้ย แล้วก็ฟาร์ม แอนนิเวียซับกำลังจะมาช่วยพวกกูเอากัฟเย่ ดอท กูจะเอาให้ได้ จะด้วยวิธีไหนก็ตาม อุ้ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย แล้วแอนนิเวียมาตายด้วย <laughs> เอ้ยมึงโจ๊กไปปะเนี่ย เฮ้ยกดผิด ได้อยู่มั้ง อุ้ยตันได้ตันได้อุ้ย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 เฮียอะไรล่ะไอสัตว์ เฮ้ยนั่นใส่ร้านล่างหาอะไรอะนะผีเข้าเหรอ โอ้โหเฮียนี่เล่นเก่งทุกตัวจริงๆว่ะ โอ้กูกลายร่างไม่ทันน้อง กูได้กลางก็หาพุ่งมากันล่าง อู้ ดูดเลือดกับดอกไม้ได้ด้วย ผมก็เป็นตัวใหม่ พลังตอนอยู่เลนข้างไอ้สายเห็นมันจ้าบเกิน ไม่โดนโทษ ตายได้ยังไงนะ ไม่ได้แปลงร่างอีกแล้วน้อง โอ้พี่หมีกูโดนใครแล้วแบบนี้ โดนก็เชี่ยหมีบอกเอามา ไฮไลท์ต่อไป แต่แม่งเดือดชิบหายมันเก่งจังวะ เล่นแทนพวกกูไปหมดเลยเนี่ย อีกทีต้องเลือกระหว่างหมูกับหมีใครจะได้ลำใช่ใช่ใช่คือถ้าเกิดหมีตายผมน่าจะได้ลำ แบบกายร่างอันติพึบพับพึบพับ โอ้เกือบไอสัตว์ เกือบได้ลำอีกแล้วอะมันอีกไม่กี่ stack เองเนาะ จะต้องอึดกว่านี้กูขออึดกว่านี้จนกระทั่งเมื่อกี้กูได้กด ulti อ่ะ กูได้ลำเลยไม่ใช่หรอ ไอหมีโคตรแบก สามคนพอเกมนี้ไอ้สองไอ้ข้างล่างตัวแถมเหรอ แต่มันดีนะมันเป็นตัวแถมที่รู้ที่ยืนตัวเองอะแม่งไม่งอนไงน้องแค่นี้แหละเว้ย มึงก็แบบเล่นแบบแถมๆไปนั่นแหละแค่มึงไม่ต้องงอนพวกกูก็พอเดี๋ยวพวกกูเอาแต้มมาให้ อืม กูยื้อโคตรนาน ได้เวลาตายของกูละ สามตัวอยู่กับกูอะ รบกวนด้วย ดึงสเปซให้เพื่อนได้เล่นเฮ้ยจังหวะนี้กู เอ็ม วี พี จริง สามวิได้ถอกมาตายด้วยใช่แต่ไม่ได้อะดิ เฮ้ยช็อตเอ้ยเกมนี้มันมีแต่แบบอีกนิดอีกนิดหลายช็อตเลยถึงจะได้เก่ง กัดมันไอหมี โอเคมึงน่าจะดูข้างไปแล้วแอนดิเวียกูแบบไม่มีคู่ต่อสู้มันยังตายเลยอะแบบว่าอยู่ๆมันก็อยากตายให้กับป้อมแล้วมันก็คว่ำไปเลย ตันเลนข้างไปดีกว่า For the ambulance but not for me <laughs> ไอ้เหี้ยได้ลำสักที <laughs>